ตอนที่466เจ้าสำนักพระราชวัง หัวใจของถังอูหลินสันสันทานผู้อำนวยการเมืองเชรกการแบ่งประเภทภายในของสำนักถังนั้นชัดเจนมาก ประการแรกคือระดับมัคคนายกซึ่งแบ่งออกเป็น9ระดับ ตอนนี้ถังวูหลินเองเป็นมัคคนายกระดับ6หลังจากถึงระดับที่9ของมัคคนายกแล้วผลงานของสำนักถังจะถึงระดับที่สูงขึ้นผู้บังคับบัญชาแบ่งออกเป็น3ระดับผู้บังคับบัญชาฝึกหัดผู้บังคับบัญชาห้องโถงชั้นนอกและผู้บังคับบัญชาห้องโถงชั้นใน ถังอูหลินได้ยินจากวูชางกงว่าด้วยฐานการบ่มเพาะในปัจจุบันของวูชางกงและขอบเขตของปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้2ตัวละครเขาจึงอยู่ในระดับผู้ดูแลห้องโถงด้านในเท่านั้น เหนือผู้บังคับบัญชาคือเจ้าหน้าที่อาวุโสของสำนักถังตัวจริงหัวหน้าห้องโถงของแต่ละห้องโถงและผู้จัดการทั่วไป แต่ละสาขาของสำนักถังมีผู้จัดการทั่วไปโดยทั่วไปสถานะของผู้จัดการทั่วไปจะเหมือนกับของหัวหน้าห้องโถง นิกายถังส่วนใหญ่มีห้องโถงด้านในและห้องโถงด้านนอกเช่นเดียวกับห้องโถงโต้หลัวในหมู่พวกเขาหอโต้หลัวมีสถานะสูงสุด เป็นองค์กรการจัดการของสำนักถังทั้งหมด ภายในห้องโถงทั้ง3มีคนน้อยมากและแต่ละห้องมีหน้าที่ของตัวเอง ห้องโถงด้านนอก3ห้องมีไว้สำหรับโลกภายนอกเป็นหลักรวมถึงการจัดการอุตสาหกรรมของถังเหมิน สาวกของสำนักถังไม่มีกฎที่เข้มงวดและรวดเร็วเป็นพิเศษในการทำงานในสำนักถังโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสาวกสำนักถังอย่างถังอูหลินและคนอื่นๆที่อายุไม่ถึง20มีเพียงข้อเรียกร้องข้อเดียวนั่นคือการฝึกฝนอย่างหนักและพัฒนาตนเอง หลังจากได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับผู้บังคับบัญชาแล้วเท่านั้นจึงจะมีคุณสมบัติที่จะเข้าไปในห้องโถงด้านในได้ และมัคคนายกสามารถทำงานในห้องโถงด้านนอก3แห่งเท่านั้นค่ารักษาสูงมาก และหัวหน้าของแต่ละสาขามีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงต่อสถาบันสูงสุดของสำนักถังนั่นคือวังโต้หลัวสถานะเทียบเท่ากับหัวหน้าห้องโถงของห้องโถงด้านนอก คนที่อยู่ตรงหน้าฉันแม้ว่าเขาจะเป็นผู้จัดการทั่วไปแต่สถานะของเขานั้นไม่ง่ายเหมือนหัวหน้าห้องโถงของห้องโถงด้านนอกเพราะเขาคือผู้จัดการทั่วไปของสำนักงานใหญ่สำนักถัง แม้ว่าถังอูหลินไม่รู้ว่าสถานะของเขาจะสูงแค่ไหนแต่เขาคิดว่ามันจะไม่มีวันต่ำและเขาต้องเป็นสมาชิกระดับสูงที่แท้จริงของสำนักถัง สวัสดีผู้จัดการกู ถังอูหลินทำความเคารพกัวเสี่ยวสู้ด้วยความเคารพ กูเสี่ยวชูยิ้มเล็กน้อยแน่นอนคุณเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีพรสวรรค์ดีมาก ฉันเห็นการแข่งขันของคุณที่วิทยาลัยสุริยันจันทราเมื่อไม่กี่วันก่อนการแสดงของคุณน่าทึ่งมาก คุณไม่เพียงแค่เป็นตัวแทนของเชรคเท่านั้นคุณ6คน5คนเป็นสาวกของสำนักถังของเราด้วยการอนุมัติพิเศษจากนิกายของเราจะให้รางวัลแก่คุณเพื่อกระตุ้นให้คุณทำงานหนักต่อไปและปีนขึ้นสู่จุดสูงสุด และผลตอบแทนดวงตาของถังอูหลินเป็นประกายเมื่อเขาได้ยิน ขอบคุณผู้จัดการกูถังอูหลินพูดด้วยความดีใจอย่างไรก็ตามเขาอายุเพียง14ปีเท่านั้น กูเสี่ยวชูยิ้มเล็กน้อยพวกคุณแต่ละคนสามารถเลือกหนึ่งในทักษะชั้นนำของสำนักถังเพื่อเรียนรู้ได้ฟรี และในเวลาเดียวกันแต่ละคนจะได้รับรางวัลเป็นคะแนนสมทบเพิ่มเติม 10,000 คะแนนแต่คุณสามารถใช้คะแนนสมทบเหล่านี้เท่านั้น และพวกเขาจะไม่รวมอยู่ในคะแนนการบริจาคทั้งหมดสิ่งที่พวกเขาทำจะไม่รวมอยู่ในคะแนนการบริจาคทั้งหมดซึ่งหมายความว่าพวกเขาไม่สามารถปรับปรุงระดับมัคคนายกได้ แต่ถึงอย่างนั้นคะแนนสนับสนุนของสำนักถัง 10,000 คะแนนก็สามารถซื้อสิ่งต่างๆได้มากมายถังวูหลินและคะแนนบริจาคของเขาก็เพียงพอที่จะซื้อวัตถุจิตวิญญาณที่เกี่ยวข้อง2ชิ้นที่เขาพบก่อนหน้านี้ พวกคุณทั้ง3คนเลือกก่อนแล้วปล่อยให้เย่ชิงหลานและสวีเซียวเหยียนกลับมาหลังจากที่คุณกลับไป ใช่ขอบคุณซูลี่จือและเซี่ยเซี่ยมาแล้วเมื่อพวกเขาได้ยินเสียงการส่งคะแนนสมทบและสามารถเลือกการเรียนรู้ที่ไม่เหมือนใครของสำนักถังได้นั้นเป็นสิ่งที่ดีเราจะไม่ทำให้พวกเขาตื่นเต้นได้อย่างไร ถึงตอนนี้ถังอูหลินได้เรียนรู้ทักษะพิเศษ3อย่างของสำนักถังซึ่งรวมถึงเนตรมารม่วง วิชาเสวียนเทียนและการควบคุมนกกระเรียนและการจับมังกร สิ่งที่ซูลี่จือได้เรียนรู้คือการควบคุมเครนและการจับมังกรและนอกจากนี้ยังมีเทคนิคอาวุธที่ซ่อนอยู่กระจัดกระจาย เซี่ยเซี่ยได้เรียนรู้เงาผี สวีเสี่ยวเหยียนมีเนตรมารม่วง เย่ชิงหลานได้เรียนรู้เงาผีและคุมกระเรียนจับมังกร หากพวกเขาสามารถเรียนรู้เทคนิคพิเศษเฉพาะของสำนักถังได้อีกจะเพิ่มพลังการต่อสู้ของพวกเขาอย่างมากอย่างไม่ต้องสงสัย ทั้งอูหลินเลือกเงาผีโดยไม่ลังเล ความยืดหยุ่นในสนามรบของเขากลายเป็นปัญหาใหญ่ในการจำกัดความแข็งแกร่งของเขาเองเขาไม่เก่งในการโจมตีระยะไกลและมีเพียงกรงเล็บมังกรทองเท่านั้นที่แทบจะถูกมองว่าเป็นการโจมตีระยะกลาง ด้วยขั้นตอนการติดตามแฟนเงาผีความยืดหยุ่นของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากสำหรับมือส่วนนิ้วเขามีกรงเล็บมังกรทองซึ่งไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ซูลี่จือเลือกเนตรมารม่วงเพื่อเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณของเขา เซี่ยเซี่ยยังเลือกเนตรมารม่วง ถึงเวลาที่พวกเขาจะเพิ่มวิญญาณดวงที่สองในอนาคตเมื่อเนตรมารม่วงเพิ่มพลังจิตของพวกเขาล่วงหน้าการเลือกวิญญาณในเวลานั้นจะง่ายขึ้นมาก และเมื่อพลังจิตของพวกเขาถึงระดับหนึ่งเนตรมารม่วงยังคงมีจิตวิญญาณจำนวนหนึ่งความสามารถในการโจมตีนอกจากนี้การปรับปรุงสายตายังมีประโยชน์มากสำหรับการต่อสู้จริง นอกเหนือจากวิชาเสวียนเทียนพื้นฐานแล้วถังอูหลินและคนอื่นๆได้ประเมินอย่างรอบด้านเป็นการส่วนตัวและสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดคือเนตรมารม่วง ถังอูหลินไม่รีบร้อนที่จะซื้อวัตถุทางวิญญาณทั้งสองนี้เพราะเขากลัวว่าจะไม่สะดวกที่จะเก็บไว้หลังจากที่เขากลับมา ดังนั้นฉันจึงวางแผนที่จะรอจนกว่าจะพบอีกสองคน แล้วค่อยมาที่สำนักถังเพื่อแลกเปลี่ยนมัน เขาเสนอกับกูเสี่ยวชูว่าเขาต้องการรักษาพลังแลกเปลี่ยนของความเข้าใจทั้งสองไว้และใช้คะแนนสมทบ 1,000 คะแนนเพื่อสงวนไว้ก่อน ทั้งอูหลินและทั้งสามจากไปอย่างมีความสุขและกูเสี่ยวชูกลับไปที่ห้องด้านใน การตกแต่งห้องประชุมขนาดเล็กนั้นเป็นแบบโบราณและถ้าคุณดูอย่างรอบคอบที่การตกแต่งที่เรียบง่ายพวกมันล้วนเป็นสมบัติล้ำค่าที่น่าตกใจ กูเสี่ยวชูเดินไปที่ที่นั่งและนั่งลงในเวลานี้มีคน6คนนั่งอยู่ข้างโต๊ะในห้องประชุม นั่งอยู่บนที่นั่งหลักคือชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะอายุ20มีผมสีดำยาวประบ่า แต่ดวงตาของเขาเป็นสีเงินอ่อน เป็นยังไงบ้างนั่งตรงข้ามกับกูเสี่ยวชูเป็นชายหัวโล้นถ้าถังอูหลินเห็นเขาเขาจะจำเขาได้ในทันทีนี่คือเจาะที่เขาพบและช่วยเหลือเขา กูเสี่ยวชูยิ้มเล็กน้อยพี่กวงไม่ต้องกังวลฟังฉันช้าๆผู้อาวุโสเจ้าเช็ดหัวโล้นของเขาเรียกชื่อเล่นฉันอีกครั้งฉันจะทำความสะอาดคุณ กูเสี่ยวชูพูดอย่างเฉยเมยคนหนุ่มสาวเหล่านี้ดีมากนั้นพิเศษจริงๆฉันคิดว่าเขาสามารถถูกดูดซึมเข้าสู่หอหลังจากวงแหวนที่4เพื่อฝึกฝนที่สำคัญ ซูลี่จือเป็นปรมาจารย์วิญญาณประเทศอาหารที่หายากและมากดีโดยรวมแล้วเซี่ยเซี่ยอ่อนแอกว่าเล็กน้อยแต่วิญญาณแฝดยังคงได้เปรียบและเขาต้องการคำแนะนำจากเรามากกว่านี้ ในความคิดของฉันหลังจากวงแหวนที่4เขาสามารถถูกดูดกลืนเข้าไปในหอได้ ชายหนุ่มบนที่นั่งหลักพยักหน้ามาคุยกันเถอะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเสียงของชายหนุ่มเป็นที่พอใจมาก นุ่มนวลแต่ไม่นุ่มนวลด้วยสัมผัสแห่งแม่เหล็กเมื่อเขาพูดอีก6คนที่เหลือก็เข้ามาหาเขานั่งตัวตรงอย่างเห็นได้ชัดด้วยสีหน้าเคารพ ชายวัยกลางคนที่มีร่างกายแข็งแรงกล่าวว่าฉันไม่มีข้อโต้แย้ง แค่คุณไม่ต้องผ่านห้องโถงด้านนอกและเข้าไปในห้องโถงด้านในโดยตรง กระบวนการนี้เร็วเกินไปหรือไม่ฉันคิดว่าไม่เป็นไรที่จะมาให้มิโดของเราสักระยะเพื่อออกกำลังกายก่อนไม่ดี ผู้อาวุโสเจ้าหัวโล้นตะคอก ผมของคุณกำลังทำงานเบ็ดเตล็ดแม้ว่าคุณจะไปที่ห้องโถงด้านนอกที่3แต่ก็เหมาะกว่าสำหรับคุณที่จะอยู่ในหอของเรา ตกลงชายหนุ่มบนที่นั่งหลักกล่าวว่าแม้ว่าจะต้องแกะสลักหยกที่สวยงาม แต่เราไม่สามารถเสียเวลาได้เข้าไปในหอกันเถอะเสี่ยวกูฉันจะปล่อยให้คุณทรัพยากรสามารถ ค่อนข้างเอียงวู่ฉางคงคนตัวเล็กไม่ห่างไกลจากการเป็นผู้เชี่ยวชาญเกราะต่อสู้3คำและเมื่อเขาถึงระดับเกราะต่อสู้3คำเขาจะได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมห้องโถงบูชาด้วยริบบิ้นสีเงิน ใช่ประมุขวังกัวเสี่ยวซูยืนขึ้นและกล่าวด้วยความเคารพ ตกลงวันนี้พอแค่นี้ก่อนฉันต้องกลับไปที่สถาบันเมื่อเร็วๆนี้ปรมาจารย์แห่งวิญญาณชั่วร้ายเริ่มปรากฏตัวขึ้น ให้สำนักถังทุกที่ให้ความสนใจเมื่อพบแล้วหอเราจะรับผิดชอบในการทำความสะอาดพวกเขาเด็กหนุ่มชายคนนั้นพูดเบาๆใช่ เมื่อชายหนุ่มลุกขึ้นทุกคนก็ยืนขึ้น ส่งท่านเจ้าสำนักด้วยความเคารพ แสงในห้องดูเหมือนจะสลัวไปครู่หนึ่งและชายหนุ่มที่เรียกว่าหัวหน้าก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยในชั่วพริบตาต่อมา ตอนที่467กู่เย่สารภาพ ตกลงงั้นฉันจะพาเธอไปฝึกการติดตามแฟนเงาผีในตอนบ่ายเซี่ยเซี่ยกล่าว โอเคทั้งอูหลินยิ้ม กลับมาที่หอพักพวกเขาแทบรอไม่ไหวที่จะเริ่มฝึกฝนทักษะเฉพาะของสำนักถัง ไม่ไกลมีคนสองคนยืนอยู่เล่อเจิ้งอยู่พิงผนังหอพักและพูดด้วยความอิจฉาว่าฉันโชคดีมาก มีของดีแบบนี้ทำไมฉันถึงไม่เคยเจอมาก่อน มีหลายอย่างที่คุณไม่เคยเจอคุณผ่านด่าน40ไปแล้วหรือยังหยวนเอินเหลือบมองเขาเธอยืนห่างจากเขา5 เมตรโดยจงใจรักษาระยะห่าง ในที่สุดข้าก็ฝ่าฟันไปได้รอพี่ชายมีจิตวิญญาณดวงที่สองฮิฮิระวังจะเสียตำแหน่งหัวหน้าหมู่นะ ฮิฮิหยวนเอินตอบเขาด้วยสองคำนี้เท่านั้น เล่อเจิ้งอยู่ตะคอกลองใช้มือของคุณในต้นภาคเรียนหน้า หยวนเอินกล่าวอย่างเฉยเมยไม่ต้องกังวลฉันจะไม่แสดงความเมตตาหากคุณปล่อยให้ความพิการหรือบางสิ่งบางอย่างอย่าโทษฉัน ฮึมเล่อเจิ้งอยู่รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย เขาไม่มีความมั่นใจมากนักในการเผชิญหน้ากับหยวนเอิน ประตูหอพักที่อยู่ไม่ไกลเปิดออกและกู่อยู่ก็เดินออกมาจากข้างในเย่ชิงหลานและสวีเซียวเหยียนไปที่สำนักถังเพื่อรับรางวัล กู่เย่ดูซีดเล็กน้อยและหลังจากยืดร่างกายของเธอแล้วแก้มของเธอก็แดงขึ้นเล็กน้อย ทั้งอูหลินที่เพิ่งเริ่มฝึกฝนกระบวนท่าของแฟนเงาผีเห็นเธอแวบเดียวเลิกฝึกฝนทันทีและเดินอย่างรวดเร็วไปที่ด้านข้างของกู่เย่ เป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกดีขึ้นไหมความเร็วในการฟื้นตัวของกู่เย่ช้ากว่าเขาอย่างเห็นได้ชัด ดีขึ้นแล้วไม่มีอะไรผิดปกติต้องใช้เวลาพักฟื้นกู่เย่พูดเสียงเบา หลังจากทั้งอูหลินลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดว่าฉันไปที่บ้านคุณได้ไหม ฉันมีอะไรจะบอกคุณ ฮะกู่เย่เงยหน้าขึ้นมองเขาแต่พยักหน้าอย่างรวดเร็วมาเลย จากนั้นเสียงนกหวีดก็ดังขึ้นเซี่ยเซี่ยทำท่าทางอย่างดุร้ายในระยะไกล หยวนเอินขมวดคิ้วหันหลังกลับหอพัก กู่เย่อาศัยอยู่ในหอพักกับทั้งสองกลิ่นของหอพักหญิงนั้นสง่างามกว่าหอพักชายเสมอกลิ่นหอมจางๆของเรือนกายหญิงนั้นมีกลิ่นฉุนทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นและสบายตัว กู่เย่เข้าไปข้างในและนั่งลงบนเตียงของเธอ ชี้ไปที่เก้าอี้ข้างหน้าเธอ แม้ว่าพวกเขาจะไปโรงเรียนด้วยกันทุกวันแต่พวกเขาก็ไม่ค่อยได้คุยกันตามลำพังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่กู่เย่จงใจหลีกเลี่ยงถังอูหลิน เกิดอะไรขึ้นกู่เย่มองไปที่ถังอูหลินที่นั่งอยู่ข้างหน้าเธอและกระโดดด้วยความผิดหวัง ถังอูหลินอายุได้14ปีแล้วแม้ว่าเขาจะยังดูเด็กและยังไม่บรรลุนิติภาวะแต่ด้วยพัฒนาการของเขาความสูงของเขาจึงเกิน 1.7 เมตร เขามีรูปร่างสมส่วนและไม่แข็งแรงเป็นพิเศษดวงตากลมโตชัดเจนราวกับสามารถสะท้อนจิตวิญญาณของบุคคลขนตายาวม้วนขึ้นและเธอไม่ชินกับการมองกันในระยะใกล้ๆแบบนี้จริงๆคุณสารภาพถังอูหลินพูดและมองไปที่กู่เย่ กู่เย่ก็เปลี่ยนไปมากเช่นกันเด็กผู้หญิงมักจะพัฒนาเร็วกว่าเด็กผู้ชายเสมอและส่วนสูงของเธอก็สั้นกว่าเขาเพียงเล็กน้อยท่าทางแบบผู้หญิงของเธอแข็งแกร่งขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า แม้ว่าเธอจะไม่ดีเท่าสวีเสี่ยวเหยียนและเย่ชิงหลานในแง่ของรูปร่างหน้าตาเธอสวยแต่เธอก็มีความสง่างามในตัวเอง กับกู่เย่ถังอูหลินมักจะรู้สึกสบายเป็นพิเศษแม้ว่าบางครั้งเธอจะจงใจหลีกเลี่ยงตัวเองแต่บ่อยครั้งที่เธอมักจะเข้าใกล้เธอโดยไม่รู้ตัว เธอไม่ยอมให้ผู้ชายคนอื่นแตะต้องเธอแม้แต่เซี่ยเซี่ยและซูลี่จือซึ่งคุ้นเคยกับเธอมากที่สุดและแม้กระทั่งใช้ความคิดริเริ่ม บางครั้งเธอก็ดูเจ้ากี้เจ้าการไปหน่อยและเธอจะใช้ตัวเองเพื่อแยกตัวเองออกจากโอกาสที่ผู้หญิงคนอื่นอาจเข้าถึงได้ ถังอูหลินไม่ได้สังเกตเห็นเป็นครั้งแรกหรือสองครั้งแต่เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์แบบนี้ก็มากขึ้นเรื่อยๆเขาจะไม่สังเกตเห็นได้อย่างไร เขาเริ่มคุ้นเคยกับความอ่อนโยนของกูเย่ที่มีต่อตัวเองและความไม่แยแสต่อผู้อื่นทีละน้อยความรู้สึกเช่นนี้ทำให้ความนับถือตนเองของผู้ชายได้รับความพึงพอใจอย่างมาก แต่เขาก็รู้สึกได้ว่าดูเหมือนจะมีชั้นระหว่างเขากับกูเย่เขาไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่ามันคืออะไรแต่มันต้องเป็นเรื่องจริง สารภาพอะไรกูเย่มองไปที่ถังอูหลินด้วยความประหลาดใจและถังอูหลินสังเกตเห็นร่องรอยของความตื่นตระหนกในดวงตาของเธออย่างชัดเจน คุณจะสารภาพอะไรบอกฉันมาเร็วๆถังอูหลินถาม กูเย่หันศีรษะไปทางอื่นฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร ถังอูหลินกล่าวว่าคุณไม่รู้จริงๆเหรอ กูเย่ส่ายหัวของเธอฉันไม่รู้ ถังอูหลินกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างแปลงมังกรคุณพูดถึงชื่อนี้แล้ว ดังนั้นคุณจึงไม่รู้ กูเย่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วหันมามองเขานั่นคือสิ่งที่คุณกำลังพูดถึง ดวงตาของถังอูหลินเบิกกว้างมีอะไรอีกไหม กูเย่เตะมันด้วยความอับอายถังอูหลินยิ้มและไม่หลบเลี่ยงปล่อยให้เธอเตะขาของเขาจากนั้นร้องไห้ออกมาอย่างเกินจริงด้วยความเจ็บปวดขณะจับขาของเขา โอ้ฉันเจ็บแทบตาย ขาฉันหักกูเย่คุณต้องรับผิดชอบฉันเธอกรีดร้อง แต่มองหน้าเธอด้วยรอยยิ้ม กูเย่ตะคอกมันเป็นสิ่งที่คุณสมควรได้รับถ้าคุณมีอะไรจะพูดก็รีบพูดถ้าคุณมาที่นี่เพื่อเล่นกลให้ออกไปเมื่อคุณมีเพียงพอ ถังอูหลินเก็บเสียงกรีดร้องของเขาและพูดอย่างจริงจังว่าเซินหลงแปลงร่างเป็นอย่างไรบ้าง ฉันสร้างมันขึ้นมาคำตอบของกูเย่นั้นตรงไปตรงมา สร้างขึ้นถังอูหลินจ้องมองเธอด้วยดวงตาที่เบิกกว้างแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกของมังกรการตื่นขึ้นครั้งแรกของมังกรและอื่นๆ ก็ประกอบขึ้นด้วย ใช่แล้วมันฟังดูไม่ดีเหรอกูเย่ยอมรับมัน คุณชนะถังอูหลินยืนขึ้นและเดินออกไปแต่กูเย่ไม่สนใจเขา เมื่อไปถึงประตูถังอูหลินหันกลับมาและกลับมาอีกครั้งมันเรียบร้อยจริงเหรอ จริงๆกูเย่ดูสงบและสดชื่น คนโกหกเป็นลูกหมาถังอูหลินพูดอย่างโหดเหี้ยม หน่อมแนมกูเย่หัวเราะเยาะ ฉันไม่เชื่อคุณไม่ได้พูดความจริง ฉันเห็นแววตาของคุณที่โกหกการโกหกไม่ใช่เด็กดีถังอูหลินพูดอย่างชอบธรรม กูเย่เอียงศีรษะของเธอและมองไปที่เขา แล้วคุณจะทำอย่างไรกับฉัน ถังอูหลินก้าวไปข้างหน้าและจับไหล่ของเธอด้วยมือทั้งสองข้างขณะที่กู่เย่รู้สึกประหลาดใจเขาก็กดเธอเข้ากับกำแพงแล้ว เมื่อมองดูกันและกันถังอูหลินก็เข้ามาใกล้อย่างไร้กาจใบหน้าของพวกเขาไม่สามารถบรรจบกันได้ในระยะ1 นิ้วและได้ยินเสียงหายใจของพวกเขา รัศมีความอ่อนเยาว์ของถังอูหลินเต็มไปด้วยความรู้สึกของกู่เย่ในทันทีและด้วยหวดใบหน้าสวยของเธอก็แดงก่ำ คุณทำอะไรอยู่ ถังอูหลินพูดอย่างชั่วร้ายทรมานเพื่อให้ได้สารภาพ คุณกล้าดียังไงเสียงของกู่เย่เงียบลงอย่างเห็นได้ชัดแต่มีอารมณ์แปลกๆในดวงตาของเธอ ดวงตาของถังอูหลินดูร้ายมากขึ้นเรื่อยๆจากนั้นค่อยๆเข้าหาเธอกู่เย่เม้มริมฝีปากของเธอหันหน้าหนีและหลับตาเมื่อผู้ควบคุมธาตุยังมีพละกำลังน้อยก็เหมือนลูกแกะที่รอการเชือด ทันใดนั้นไหล่ของเธอมีแสงสว่างและเมื่อกู่เย่ลืมตาขึ้นอีกครั้งเธอเห็นถังอูหลินเหมือนลูกบอลที่ปล่อยลม ฉันไม่กล้าคุณชนะแล้วถังอูหลินส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้เขาไม่สามารถแม้แต่จะถามคำถามนี้และเขาก็ช่วยไม่ได้แต่เมื่อเราเข้าใกล้ตอนนี้ร่างกายของกู่เย่มีกลิ่นที่ดีจริงๆราวกับว่ามีบางอย่างดึงดูดเขาโดยไม่รู้ตัว กลับมาทันใดนั้นกู่เย่ก็ตะโกนเมื่อเห็นว่าเขาก้าวออกจากประตูด้วยเท้าข้างหนึ่งแล้ว ถังอูหลินหันศีรษะของเขาถ้าคุณไม่กลับมา ความไว้วางใจพื้นฐานที่สุดระหว่างผู้คนก็หายไปจะกลับไปทำไม กู่เย่ตะคอกเอาล่ะคุณไปเถอะฉันจะไม่บอกคุณ ร่างนั้นสว่างวาบและถังอูหลินกลับมาหาเธอในทันทีขั้นตอนนี้ทำโดยแฟนเงาผีที่เพิ่งเรียนรู้ขนเล็กน้อยไม่ต้องพูดถึงมันใช้งานง่ายจริงๆมาคุยกันเถอะเขาดึงเก้าอี้มาคร่อมทันทีดูเหมือนเด็กน้อยขี้สงสัย กู่เย่ลดศีรษะลงและเงียบลงดูเหมือนกำลังลังเลอะไรบางอย่างอยู่ เอาเธอบอกฉันคนเดียวและฉันสัญญาว่าจะเก็บเป็นความลับสำหรับคุณถังอูหลินพูดทันที กู่เย่บ่นพึมพำอันที่จริงจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันก็เป็นมังกรเหมือนกัน จิตวิญญาณมังกรหัวใจของถังอูหลินเต้นไม่เป็นจังหวะและเขามองเธอด้วยความประหลาดใจคุณเป็นเจ้าแห่งธาตุไม่ใช่เหรอ กู่เย่พยักหน้าใช่จิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันก็เป็นมังกรเช่นกัน ซึ่งแตกต่างจากของคุณการควบคุมองค์ประกอบเป็นเพียงการแสดงลักษณะเฉพาะของจิตวิญญาณการต่อสู้ ถังอูหลินไม่เข้าใจเมื่อกูเย่พูดเป็นครั้งแรกแต่ครั้งนี้เขาเข้าใจจริงๆเขาจะไม่แปลกใจได้อย่างไร